สวัสดีค่ะเพื่อนๆทาง YouTube นะคะ Usa Thongkham Thai Massage ค่ะ อันมื้อนี้พี่น้องข่อยสิพามา ดอง ดองไวน์ใส่ใบเชอรี่พี่น้องยอดเชอรี่ยอดเชอรี่ป่าค่ะข่อยไปเก็บเอามาข้างทางเมื่อกี้หั่นย่างไปเก็บเอาดอกซีโร่เลยไปเก็บเอานี่มานำนี่ค่ะนี่ค่ะยอดมันงามๆเลยพี่น้องเห็นปะยอดมักเชอรี่ค่ะข่อยก็สิใส่หมดนี่แหล้วพี่น้องเอ้ามีดอกอันนี้ปนด้วยนะจ๊ะจะเอาแต่ยอดมันกับพี่น้องค่ะนี่ค่ะพี่น้องใส่ลงไปเลยค่ะสดๆเลยพี่น้องใบมันสดๆใบสดๆล้างให้มันสะอาดแล้วก็เอามาใส่โหลอย่างนี้ค่ะนี่ละโหลอย่างสี่ละพี่น้องค่ะเสร็จแล้วเราก็สิเอาไวน์เด้อพี่น้องไวน์ตัวนี้สิบปีเด้อค่ะไวน์สิบปีขอผัวแล้วขอสองขวดเด้อสะดอกแฟนบอกว่าเออเออว่าซั่นเอาไปโลดว่าซั่นเธอจะเอาไวน์หยังเธอก็เอาโลดว่าซั่นมันมีอยู่ไวน์ขาวไวน์สีชมพูไวน์แดงแล้วก็แชมเปญอยู่ในเคฟว่าแต่ว่าข่อยอะบ่ค่อยกินหรอกพี่น้องข่อยกินแล้วข่อยปวดหัวไวน์นี่กินหลายๆแล้วปวดหัวแม่จ้ะกินเบียร์ไข้แน่พี่น้องกินไวน์นี่ปวดหัวกินแก้วสองแก้วไข้แน่ว่าข่อยข่อยกินยามใดข่อยปวดหัวยามนั้นอืมหอมหอมไหมพี่น้องไวน์สิบปีไวน์สิบปีมันหอมนี่เนาะว่าไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเด้อข่อยลองซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเขาว่ากินไวน์มื้อละแก้วเป็นยาแก้โรคหยังเนาะข่อยข่อยจำบ่ได้ว่าเขาให้กินมื้อละแก้วหรือสองแก้วนี่ล่ะพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยมิเนตขึ้นไปดูแลลูกเดี๋ยวนี้อย่าลงมาเบิ่งก่อนนะขึ้นไปดูแลลูกลงมาทำไมลูกอยู่ไหนมองหน้าเดี๋ยวหายให้แม่กันทิมลูกเห็นไหมพี่น้องไอ้ ให้แต่เฮาเบิ่งหลายบัดนี้เพิ่นละบ่อยากเบิ่งลูกเพิ่นเด้พี่น้อง เพิ่นเห็นเฮาดูแลลูกเพิ่นดีเพิ่นก็แม่บอกให้ไปดูมีเน็ต ไปดูลูกอย่าลงมา เบิ่งกันนะฟาดดากแมวจักบาทก่อนพี่น้อง อีแม่บอกให้ไปเบิ่งลูก บ่ต้องมามองหน้าขึ้นไปเลย เนาะ เซ็งเป็ดเลย พี่น้อง ขอโทษหลายๆ นี่แหละ ชีวิตข่อยก็มีแต่หมากับแมวนี่แหละ เออหมาบ่มีพี่น้อง <laughs> บ้านนี้เลี้ยงหมา เลี้ยงหมาบ่ดูแลผิดกฎหมายเด้อค่ะ ไอ้กฎหมายอยู่นี่เลี้ยงหมานี่ซ้ำซ้ำเฮาเบิ่งเด็กน้อยคนหนึ่งพุ่นเด้ อันแมวนี่ไคแน่กฎหมายเขาบ่เข้มงวดปานใดแต่ว่าหมานี่เข้มงวดพี่น้อง เลี้ยงหมาอยู่นี่บ่คือบ้านเฮาเด้อค่ะ ปานเลี้ยงเด็กน้อยพุ่นเด้อพี่น้อง เอาเบิ่งแฟนบอกว่าให้เฮ็ดจั่งซี้มันสิมีคราบโอ้มันมีคราบอีหลีตัวพี่น้อง ต้องเขย่ามันบ่แม่นแก้วไวน์เนาะ <laughs> แก้วแชมเปญแก้วไอ้นี่ เออ เออมันก็เป็นฮอยได้ล่ะพี่น้อง ให้ดมมันก่อนซั่นโอ้หอมได้ล่ะพี่น้อง หอมแหม โอ้หวานพี่น้อง หวานหวาน ออกหืนๆนิดนึง เขาเอิ้นเนี่ย จะขมก็บ่แม่นขมเป็นฝาดๆแหมพี่น้อง ฝาด รสชาติจะออกฝาดๆหน่อยนึงคือจั่ง บ่ฝาดหลาย แต่หวาน หวานฝาดๆแซ่บเด้อล่ะพี่น้องโอ้แซ่บ อืมแซ่บเว้ย อืม เอา ขวดบักใหญ่คือได้ส่ำนี้น้อบัดนี้ตายแล้วพี่น้อง อ้าวมันใหญ่แต่ขวดซื่อๆตัวนี้ โอ้ยขวดหนาพี่น้องเอ้ย ข่อยว่ามันสิได้สักสองปุกนี่จั่งใดมันได้ปุกเดียวบัดแต่นี่ ว้าย มันได้ปุกเดียวข่อยก็ว่ามันสิได้สักสองปุก โอ้ยมันบ่เกิงกัน อย่าเหียเด้อเสียดายหั่นเหียไหม <laughs> บ่กล้าเลีย <laughs> วายแซ่บไหมพี่น้อง โอ้ <laughs> โอ้ยเอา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 ได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ละพี่น้อง มันขวดมันใหญ่มันหนาซื่อๆพี่น้องเบิ่งดู ปกมันน่าสิได้สักสองขวดจั่งซี้เด้สองโหลจั่งซี้เอ้ยมันก็ได้กินแค่บ่กี่แก้วนึงต่อไวน์ขวดเดียว เอามันก็ปิดบ่ลงพี่น้อง เอา เดี๋ยวข่อยสิมาสาธยายไอ้ไอ้สรรพคุณสรรพคุณเกี่ยวกับไวน์เอ้ยบ่แม่นเกี่ยวกับใบใบเชอรี่ซะดอก เป็นหยังข่อยจั่งเอามาดอง นี่ พี่น้องคะได้แล้วไวน์แดง ดองใบไอ้ยอดยอดใบเชอรี่ยอดอ่อนมันเด้อพี่น้อง ยอดอ่อนๆมันสวยๆนะคะ อันโอ้ย มันคือพวดพาดพวดพาดให้พี่น้อง ตัวนี้ข่อยดองได้จักมื้อแล้ววะสามสี่มื้อแล้วข่อยจำบ่ได้บ่ต่ำกว่าสามมื้ออะพี่น้อง เอ้าปุกหนึงไปใส่เนี่ย พี่น้องคะ อันนี้ดองแล้ว ดองได้สามมื้อไปอย่างต่ำหรือบ่ก็สี่มื้อมื้อนี้อาจจะเป็นมื้อที่สี่หรือมื้อที่สามก็ได้ โอ๊ย พี่น้องพงพวกเลยหืมเดี๋ยวข่อยสิมาซิมเบิ่งก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวข่อยซิมเบิ่งก่อนเด้อเดี๋ยวข่อยสิบอกว่าใบเชอรี่มันมีสรรพคุณหยัง จริงๆมันมีสรรพคุณหลายเดะข่อยก็จำได้แค่สามอย่างหนึ่งดอกเบิ่งข่อยสิอ้าวหาผัวมึงเหี้ยโอ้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 เป็นจั่งซี้เดี๋ยวก่อนเด้อข่อยลองข่อยลองเอาช้อนตักเบิ่งโอ้แม่มึงเหี่ยไหมพี่น้อง มันเหี่ยมันเหี่ยมาเสียดายแท้ไวน์แฮ่งแพงอยู่มันคือเป็นกลิ่นแบบนี้พี่น้องค่ะมันบ่มันบ่มีกลิ่นคือจั่งตัวนี้พี่น้องไวน์คนละยี่ห้อคนละปีอะมื้อนั้นบ่ได้เบิ่งว่าปีใดมาใส่โลดหือรสชาติบ่ฝาดแหมพี่น้องอืมแซ่บแซ่บแฮะ ออกหวานหวานบ่ฝาดก็มีกลิ่นแอลกอฮอล์หน่อยหนึ่งแล้วมีรสฝาดนิดเดียวพอได้แตะลิ้น แต่ว่ามันมีกลิ่นใบเชอรี่บัดนี้มันกลิ่นเชอรี่แหมพี่น้องเอามันมีกลิ่นกลิ่นใบมักเชอรี่กลิ่นเชอรี่โอ้แซ่บแหมพี่น้อง โอ้คือคือเดี๋ยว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 ข่อยข่อยจะไว้ผัวข่อยลองเบิ่งซั่นน่ะเดี๋ยวผัวข่อยกลับมาให้เลาลองเบิ่งโอ้ มันต่างกันตัวนี้ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง เอามาดองใบเชอรี่แหมอืมโอ้โอ้โอ้คือคือเข้าท่า อันนี้อยากฝาด แต่ว่านี่บ่ฝาดพี่น้อง บ่ฝาดเลย ขวดนี้ข้อยสิไปแช่ใส่ตู้เย็นไว้ เก็บไว้ เอาไว้ข้างนอกบ่มั่นใจเพราะว่าข้อยเอาไว้ข้างนอกมาสามมื้อสี่มื้อเลยเดะ ย้านมันเป็นลายต่างเพราะว่าส่ำนี้มันพอดีแซ่บเลยแหมพี่น้อง เดี๋ยวข้อยลองอีกก่อนเด้อ บ่มีกลิ่น อืมแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บบ่ฝาดบ่หืนบ่อันนี้เลยกลิ่นแอลกอฮอล์ก็บ่มี แต่ว่าสิเป็นกลิ่นหมากเชอรี่ กลิ่นใบเชอรี่ อัน ยอดใบเชอรี่นี่พี่น้อง ไอ้แก้ท้องอืดเด้อพี่น้องผู้ใดแบบว่า อาหารบ่ย่อยเฮากินข้าวลงไปแล้ว อาหารบ่ย่อยบัดนี้มันอืดท้องอืด ไอ้ ใบหมากเชอรี่นี่เฮาเอามาตากแห้ง ต้มเฮ็ดชาก็ได้ กินเป็นชา แล้วมันก็ ไอ้เป็นยาไอ้เขาเอิ้นหยังน้อลมชักบ่พี่น้องที่ว่ากัดลิ้นเจ้าของ เวลาเวลาเป็นลมชักน่ะแหมพี่น้อง โรคลมชัก โรคลมบ้าหมู ใบเชอรี่นี่ กับไอ้ดอกแคนี่ก็แก้โรคลมชักเด้อพี่น้อง โรคลมชักก็คือล้มตึงไปแล้วก็มือเกร็งตีนเกร็งเสร็จแล้วก็เอาช้อนน่ะมากัด หรือเอาผ้ากัดไว้บ่งั้นเขาสิกัดลิ้นเจ้าของคือเขาเอิ้นลมบ้าหมูลมไอ้ลมชักนั่นล่ะพี่น้อง อยู่ดีๆก็ล้มตึงโลดกัดลิ้นเจ้าของ นี่มันมันเป็นโรคที่แบบว่ามีอาการแบบคิดอยากเป็นก็เป็นนะแหมพี่น้อง แบบบ่บอกล่วงหน้าเลย ลูกพี่ลูกน้องข้อยเป็น เลาหาหาก็เสียชีวิตหรือเลาหาก็เสียชีวิตได้สามปีละ ไล่เลี่ยกันกับข้อยนี่ล่ะอายุก็ได้ ห่างกันแค่ปีเดียว เป็นโรคลมชักมาแต่น้อย เอิ้นเอิ้นก็บาปบาปเด้ข้อยก็ขี้บาปไปเอิ้นเลาไอ้ซักไอ้ซัก ไปเอิ้นไอ้ซักว่าซั้นโอ๊ยเพราะว่าแกป่วยเป็นโรคลมชัก แนวเด็กน้อยเนาะสาธุอย่าให้บาปเถาะอย่ามีเวรมีกรรมต่อกันเถาะ อัน แก้โรคลมชักลมบ้าหมู ท้องอืดอาหารบ่ย่อยแล้วก็เป็นยาลดน้ำหนักพร้อมพี่น้อง แล้วก็มีวิตามินอิหยังน้อ ใบไอ้เชอรี่ยอดเชอรี่ มันมีวิตามินอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่า วิตามิน A หรือว่าวิตามิน B น่าจะเป็น A ข้อยก็จำบ่ได้ แต่ว่าที่แน่ๆที่คือแก้ แก้ท้องอืด เป็นยาลดน้ำหนัก ผู้ใด น้ำหนักหลายๆก็สิเอามาดองไวน์ก็ได้พี่น้อง หรือว่าท้องอืดอาหารบ่ย่อยจั่งซี้ เวลาเรากินข้าวแล้วแล้วเราก็อาจสิดื่มอันนี้สักแก้วหนึ่ง นี่ ดื่มสักแก้วหนึ่งพอเป็นยา ซุมฝรั่งเขาก็เวลาเขากินสเต็กกินหยังจั่งซี้มันย่อยยากเขาก็กินไวน์เดะล่ะพี่น้อง มันก็สิช่วยให้ หรือบางทีก็สิมีเหล้า เหล้าแอลกอฮอล์หน่อยหน่อยน่ะนะ เวลาเขากินอาหารลงไปแล้วเขาก็ตบแอลกอฮอล์สักเป๊กหนึ่ง คือจั่งเหล้าขาวบ้านเราบ่แม่นเหล้าขาว มันสิเป็นรสชาติหวานหวานหอมหอม คือเรากินเข้าไปมันสิโล่งท้อง เพราะว่ามันสิช่วยย่อยอาหารไงพี่น้อง ฝรั่งเขาสิกินจั่งซั้น ตามที่ข้อยไปกินข้าวบ้านหมู่บ้านนี่นะพี่น้องนะ เขาเจ้าสิเฮ็ดจั่งซั้น บ่ก็กินไวน์จั่งซี้ล่ะ แต่นี่ข้อยก็สิดองไว้ เพื่อที่ว่าเวลากินข้าวนี่นะ กินข้าวแล้วแล้วเราก็สิเป๊กสัก สักแก้วหนึ่งนี่ส่ำนี้ล่ะ พอหยังติ พอให้อาหารมันย่อย มันย่อยง่ายพี่น้อง อันคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ได้บ่มีหยังหลาย มีส่ำนี้ล่ะ แต่ว่าข้อยคิดอยากหัวเนาะ ขวดหนาหนาพี่น้องเอ้ย โอ้ย ว่าแม่นสิได้หลายได้น้อยน้อยหนึ่ง อันคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่รับชม สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ